สบายดี
สบายด
สบายดีี ป้าเตอ
อืม
สาวโสดทั้งสองบ่นี่นะ
ทุกคน
โดย
เออ
งามคู่เนาะ
สวัสดีน้องล่ะ เจอกันเป็นครั้งที่สอง
โดย
น้องน้ำฝนครับสาวเมกกี้
โดย
เดี๋ยวสิถามนี่นะซุมเจ้านี่
ทีมงานทำมาหลินนำมานี่
เป็นเป็นเป็นหยังกัน
เป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกันบ่
เป็นพี่น้องกัน
อื
โดย
ม
เออหนาหักคือกันพี่น้อง
พอจะงามคือกันเนาะ
โดย
มื้อนี้ทีมงานมาหลินน้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ้าบ่มีทางไปเนาะ
แม่น
มาเฮ็ดแล้วก็เลยแวะลิ้นน้ำเนาะโดย
น้องน้ำฝน
ฮะ
กินข้าวยังมื้อนี้
กินข้าวเปียก
กินข้าวเปียกอ้าวบัดทุนี้ได้เช้าเมื่อกี้เด้
กินคือกันนะ
กินคือกัน
แสดงว่าไปนำกันเนี่ย
ผู้งามเนาะ
โดย
เป็นพี่น้องนี่พี่น้องแท้ๆเลยบ่
แม่น
โดย
สองไอ้น้องบ่หรือว่าลูกเอ้ยลูกน้อง
ลูกอ้าย
ลูกเอ้ยลูกน้องเกิน
อืม นั่นแหละ
ลูกอ้ายเด้มื้อนี้
ไผไผเป็นเอื้อยเป็นน้องบัดนี้
โดย
ข้อยได้เป็นเอื้อย
เป็นเอื้อย
โอ้เจ้าเป็นเอื้อยทางสาวมิกกี้เป็นน้องเจ้า
แม่น
อ่านั่นก็คือสาวฝนเนาะอ่า เอฟ ซี น่าจะเคยเห็นแล้วเนาะเพราะเราก็ได้เคยมาถ่ายคลิปแล้วทุกคนเลย
แม่น
วันนี้ก็มาลิ้น
มาหลินนำสาวเมื่อกี้ก็สิเคยเห็นแหละแต่สาวคนเนี่ยเห็นก่อน
มาลิ้นน้ำเพิ่นทั้งสองคน อืม
แต่เอาแต่เก่าเนี่ยร้านร้านตัวใช้นี่สาวเมื่อกี้นี่
ไปเฮ็ดเวียก
เอ็ดเวียก สาวเป็นคนนี่มาหลินเฮือนเพิ่นประจำบ่
ก็เราบ่มาก็บ่ได้มา
เออโดนเทื่อ
แม่น
คันเรามาก็มาลิ้นน้ำแม่นบ่
แม่นเรามาก็มาเล่นนำ
คันเรามานี่มีบ่อนพาเพิ่นไปเที่ยวอยู่บ่
ยังบ่รู้แหละ
ยังบ่ฮู้นะแต่เก่าเด้แต่เก่าพากันไปเที่ยวแท้แต่เก่า
อยู่เรือนนะสิไปไสบ่ได้ไปไส
เออ
เป็นสาวโสดที่บ่ค่อยมักเที่ยวเนาะสาวเมกกี้เพิ่น
อืม
แม่น
ก็ได้
เก็บโตเนาะ
มันบ่ท่องเที่ยวอยู่แถวเซโนเฮาบ่ค่อยมีบ่
บ่ให้หนุ่มๆได้เห็น
ก็มีอยู่ก็บ่ได้สู่ไป
มีค่ะบ่รู้
แบบแบบ เนาะ
เอ้าคนนั้นบ่เคยไปนี่บ่ฮู้
อืม
น้ำตกตาดบ่ไปเที่ยวเพียง มีใช่บ่เซโน
บ่มี
ไปเที่ยวไปได้ซะ
แถวปักสีพุ่นแหละ
เฉพาะแล้วจังโสดเนาะบ่มักไปเที่ยวเลยบ่เจอเนื้อคู่เออ
เออ
แม่นแล้วเนี่ย
สาวสาวแม็กกี้มามาบ้านแหละมาจากมื้อจะได้กลับ
อืม
อืม มื้ออื่นก็เมือแล้ว
มื้อนกลับแล้ว
โดย
อืม
มาได้มื้อเดียวสิบ่
โดย มามื้อเดียวว่าซี้นะ มาเยี่ยมแล้วก็เมือเฮ็ดเวียกคือเก่า
จักโมงออกมาแต่บ่อนเฮ็ดเวียกนะ
แปดโมง
แปดโมงฮอดพี่จักโมงบัดนี้
สิบเอ็ด
มักม่วงบ้านสาวแม็กกี้ยังบ่เป็นเนาะอ้า คันมาเป็นนี่คือสิคักเนาะสิล่ะ
อาสิลองแนวหาแนวกินเด้อเจ้าเอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดหมกม่วงน้ำปลาหวานกิน
โย่มาลิ้นมันนี่มันต้องเฮ็ด
เออเนาะ
จ้ำแจ่วหวานนะคัก
แม่นนะ
รอบหน้ารอบหน้าเพิ่นมาแต่เฮ็ดเวียกรอบหน้า
ซอยโฮบกโบซื้อน้ำเนาะ
แม่น
บัดปีใหม่ได้กลับมาบ่ปีใหม่ลาว
อืม
ปีใหม่ก็เบิ่งลาเวียกได้ก็มาได้โดย
ได้แหละต้องได้แหละว่าเด้อ
อืม
มาลิ้นมาหยังอยู่บ้านนี่
ก็แบบว่า
ปีที่ผ่านมาเด้
ปีที่มาผ่านมาก็ ก็แบบมาได้แบบลูก แบบว่าร้านก็เปิดตลอด แต่ว่าเปลี่ยนกันกับหมู่จั่งซี้นะ
อื
บ่
โดย
ม
เพราะว่าปีใหม่นี่มันก็มีหลายมื้อเนาะ
เพราะว่าช่วงปีใหม่เขาจะได้รายได้หลายกว่าซี้นะ
อืม
สาวน้ำฝนได้จ้ะ
หือ
ไปลิ้นสิได้ปีใหม่ที่ผ่านมา
สิเลาะเลาะแถวบ้านนี่แหละ
หล่อๆแถวบ้านนี่
แม่นมันบ่มีบ่อนไปเด้
โดดน้องแถวต่อต่อ <laughs> งมปลาปีนี้ชวนในเด้อ
แม่น โดดหนอง
โดดน้อง
ดูน้องอะ
สิไปจับปลาขอช่วยจับปลาเค็งช่วย
เออบัดแรกก็สิไปซอยทิดอองคือกันซอยจับปลาเออ
ปลาปิ้งเหรอ
ไปช้าจำเจ้าจะไปนักหากินดอก
โอ้ ไปนำกันเบิดหมู่นี่แหละเนาะเออ
อืม เอาอยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเงียบเพียงแต่สองสาว
อ่าเงียบแม่เขาไปไร่ไปนา
อื
บ่
โดย
เจ้าบ่ได้ไปบ่ซะ
ม
ไปก็ถ้าเขามาแหละ
เปลี่ยนกะกันบ่ไปนากัน
ก็ก็บ่ได้เปลี่ยนกัน
<laughs> ไม่เอา
เขาย่างไปเราสิย่างไปนำหลังเขาบ่
เออเอาไปเฮ็ดไปทางนายามนี่พี่ก็ยาม
เออ
อ่าเขาก็
แล้งไปออกไปนา
แบบว่าอยู่ไร่อยู่นาเขาไปเบิ่งไปเยี่ยมนาแหน่
ปลูกแตงโมบ่
เผาเป็ดเผาไก่
อือ
บ่เป็นบ่ไก่ เดี๋ยวปลูกแตงโมแตงกวาบ่แม่นเนาะ
อ่า
แบบหัวนาสินะ
ลายบ่เป็ดไก่อยู่นา
หลายเนาะ
ก็หลายอยู่
พอขายทีมงานกินได้อยู่บ่
เออ
<laughs> เออเออเออ
ว่าเป็นไก่ลายแล้วอยากเข้าได้บัดนี้
ที่เจ้ากินหลายเพิ่นก็เอาไม่กุ้มดอก
เนาะ
อืม
บ่กินอิ่มเนาะน้ำพลเขาจะไปกินหลายกิน
อืม
กินจนอิ่มแล้ว
จนอิ่ม
อืม
กินอิ่มแล้วเนาะบ่
อืม
อืม
ว่า
มีพอและไก่ตัวน้อยๆนึงเนาะ
ได้กินหลาย
กินบ่อิ่มคาใหม่กินอิ่มแล้วก็เอาไว้เนาะ ห่อมื้อห่อกลับบ้านนี่ก็เราที่แล้วห่อกลับบ้านนำ
ได้ปีใหม่บ่มีทางไปพู้ที่น้องสิชวนไปลงหนองที่น้องพู้
อืม
อืม
ไปกับเบาแหล่ก็ได้บ่ยากดอกเออ
จำสิกินนะ จำปานะให้เลือกโตกินโลด
ทางใด ชวนไปลงหนองอย่าลืมเอาแหเพิ่นไปนำเด้อเจ้าได้ลง
กุ้งก็มี ขอแต่ว่าไปใกล้ๆน้องหั่นผู้แต่ละคนน่ะเก็บโทรศัพท์ไว้ก่อนเนาะอย่างเดียว
อืม
อยากสิลงยามใดบ่ว่าใด
อย่ามันสิเซอร์ไพรส์กันตัวอำเลย เออแท้
อืม
ว้าน้องน้ำผล คือผู้ขาวทั้งสองเนี่ย ใส่ไปยังมาครีมวิตามินยังบ่ที่ฉีดคือว่าขาวแท้นี่
บ่ได้สิหยัง
บ่ได้ฉีด
ดำกรรมพันธุ์
โอ้เว้าไปจ้ะ
ดำ
แม่นบ่
บ่ได้ดำเนาะเออเป็นกรรมพันธุ์เนาะ
โอ้ย อย่าหาตัว เอฟซีเนาะว่าดำกรรมพันธุ์เนาะ
อืม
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 คือแต่ละคนในเฮือนนี่ผิวลักษณะนี้หมด
แม่น
อืมเนาะ
ว่าที่น้องคือสิออนซอนแฮงทุกคนเนาะ
ฮ่า โหที่น้องขาวนะถอนหายใจเลยเจ้าของ
<laughs> เบิ่งจากเสียง บ่
อยากขาว
โดย
อืม
เกิดมาชาติหนึ่งก็อยากขาวน้ำผลเยอะ
อืม
น่าจะมีทางออกอยู่มั้งบ่นะน้ำผล
หึ
มีทางออกอยู่บ่ผิวแบบนี้อยากปรับให้มันขาวขึ้น
ขัดผิว
สัมผิวอ้ายนะ
ใส่เสื้อแขนยาวดุ
ฮะ
อ่าเอาไอเดียให้เลย
เป็นลงจ้ะนะ
ใช้ตลอดมันจะขาวแหละ
ดีดีเดี๋ยวบ่ถามทีมงานเอา
เอื้อ
ใส่ตลอดใส่ได้ใส่มาอยู่เรื่อยแต่ว่าตากแดด
เองเนาะ
ใส่ตากแดดโอเคอยู่บ่ได้อยู่บ่
อืม
ได้ได้ ใส่ใส่ตากแดดจะขาว
น
บ่
น้องน้ำพล บ่แหละตอนนี้ของคาใจศพน้องน้ำพลคืองามแต่ไปเฮ็ดมาบ่ได้จังได๋
อ่าลืมถาม
โอ้ขาว
โอ้
บ่ถามบ่ไม่ถามเห็ดตัว
อืม
อืมแม่นบ่
เห็ดแล้วยังสวย
สีดมา
อ๋อ
เออ อืม
คนผู้งามแฮ่งไปแต่งเนาะแฮ่งงามเนาะติเนาะ
อืม
เพราะว่าจึงว่าแปลกตาเขาบ่ได้สังเกตได้เบาเลย
โดย
อืม
เพราะว่ามามื้อแรกบ่ได้แบบนี้เนาะ
แม่นบ่
อืม
อ่า
เออ
อ่าสังเกตบ่แหละตั้งสังเกตแห้งเลย
บ่แลตอนนั้นก็เป็นแบบนี้กันแหละแต่ว่าย่ำชบตัวเองแต่
<laughs>
ตอนนั้นก็เจ็บได้เพื่อสิเศร้าเออ
เออ บ่บ่แหละเออละเจ้ากะ
เอ้ ย
ยันว่าไปเอาหยังต่อแตนมาตอดซะดอก
โดย บ่นะ
ทางเพิ่นก็อย่าซีดคือกันแต่เท่าแต่ว่ากัดเอาก่อน
น้องเมกกี้มีแขวแง่
ช่วงนี้
งามคู่เนาะบัดนี้
เนาะ
โดย
เฮ็
เออ
ไปเฮ็ดเฮ็ดคือกันบ่นี่กัน
ดเอาบ่
โดย
ฮะ
โดยเฮ็ด
โอ้
เฮ็ดแบบใด
<laughs> คลินิกแหละ
อ๋อ
อันนี้ได้แขวมาแง่นี่ได้
โดยเฮ็ดแต่โดนแล้วล่ะ
อื
อืม
ถาวรบ่นี่นะ
ม
ถาวร
ว้าวตรงงามบ่ดีเนาะ
อืมเบิดเบิดหลายบ่
งาม มันแบบมันผสมผสานกันอะนะ
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพันบ่
คนงามอยู่แล้วไป
โดย
โอ้บ่แลก็อยากไปเฮ็ดแค่บางแง่เนาะคักหลายงามเลยที่น้อง
เสริมให้งามอีก
อืมเอาเฮ็ดบ่แล
เห็น
อืม
เขาสิเป็นกระเทยเออ
แล้วมากัด มากัดศพเจ้าของบ่เห็นแล้วก็ได้
เออเฮ็ดว่าเป็นกระเทยแล้วบัดนี้
วะ
มื้อนี้สิพากันไปไสบ่หรือว่าอยู่เรือนเลยมื้อนี้
บ่ได้ไปไส
อืมบ่ได้ไปไสอยู่เรือน
หรือไปไสเนาะ มีคนออกหน้าเรียบร้อยแล้วเอาพักผ่อน
อืม
<laughs> มาบ่ทันเด้ค่ะ
สาวแม็กกี้เมื่อผู้ใดไปส่งผู้ใดไปรับ
มีแต่อยาก
อือเมื่อเองไปเอง
ไปเอง
โดยจ้างรถ
อืม
จ้างโดยสาร
เข้าตลาดวันโดย
มาส่งคนหน้าบ้านเลย
ย่างออกลัดอยู่เนาะ
หน้าปากซอย
โดย
เออ
คิดว่า
ค่ารถค่าหยังคือสิแพงเนาะเมื่อ
แพงอยู่เดี๋ยวนี้แฮ่งขึ้นขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่ง
ฮะ
ขึ้นเรื่อยๆบ่มีลงแม่นบ่
อัพทุกเดือนบ่ได้อันนี้ฮะ
บ่แต่ละปีจั่งซี้นะแบบว่าวิดเขาดาวน์เขาก็ขึ้นค่ารถจั่งซี้ขึ้นบ่หลายสิบพัน
อัพเป็นปี เออ โอ้โอ้ โอ้สิบ
จากเจ็ดสิบเป็นแปดสิบ
อืม
สิบพันก็เงินเดือนเราขึ้นสิบพันใครอยู่
เงินเดือนเราบ่ขึ้นอยู่หม้องเก่าเลย
อืม
อยู่หม้องเก่าเลยบ่
เลย
อืม
เฮ็ดมาเป็นปีแล้วยังคือเก่าอยู่
อ้อ อืม
โดย
บ่เลี้ยงแบ้หลายอยู่บ้านเจ้า
อืม
พู้ข้างหลัง
แบกเจ้าเองบ่
โดย
อืม
<coughs> มีแต่ยูทูบเบอร์เฮานี่บ่มาลิ้นนำเนาะหนุ่มก็มาลิ้นนำอยู่บ่
โอ้ก็ญ้อนเขาว่างามเกินหั้นแหละเขาจึงบ่กล้าเข้ามาลิ้น
งามเกินก็มีบ่นี่
อื ม
สวยเลือกได้ค่ะ
เอ้า เบาเล่เข้าไปนั่งวางกลาง
อืม อืม
เอฟ ซี มาหาสาวโสด
แม่นบ่โอ้ยเจ้าหน้าเอฟ
<laughs>
ซี เพิ่นสิเข้าใจผิดจังได๋บ่ได้
เอฟ ซี ลาวติ
โดย
เออ
โดย
ตัวงามบ่เนาะสำลูกแคนสองเอ้ยน้องงามสำลูกแคนอายุใกล้เคียงกันบ่
บ่
สองสาว
บ่เลย
เท่าไหร่เท่าไหร่สาวน้ำฝน
ข้อยยี่สิบเจ็ด
สาวเจ็ด
สาวเอ็ด
สาวเอ็ด
สาวเจ็ดสาวเอ็ดเจ็ดเอ็ด
มาเสียงมันใกล้ๆกันเนาะเสียงเนาะ
อืม
แม่น คือเราสัมภาษณ์ตอนอ่า
โดย
แต่ว่าหน้าตาบ่ได้ลื่นกันหลายส่ำเลขเด้
สาวน้ำฝนเนาะ แม่น
โดย
เพราะว่าเสียงใกล้เคียงกันเจ็ดเอ็ดเจ็ดเจ็ดเอ็ด
ชัดเจนเลย
แรกเขาคิดว่าอ่าสาวน้ำฝนเนาะแรกๆเขาไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะคิดว่าสาวเอ็ด
อืม
แม่นแหละ
แม่นแหละ
อ่าเขาไปสัมภาษณ์แรกๆหั้นนะ
คือคือว่ายังหน้ายังอ่อนๆเนาะแม่นแหละตะกี้ว่าสิบเจ็ดผู้ใดข้อยว่า
แม่น น่าแม่นบ่
เออ
แม่นเกิน
แม่นนะ
อืม
เออบ่ฮู้ว่าสิยี่สิบเอ็ดเด้ที่น้องเอ้ย
อันนี้คือเว้าในรูปแบบแบบในตาเห็นเนาะ
เออ
แม่นแหละในตา
อ่าว่าซั่นซะ
เป็นได้ตอนเรียนกับตอนไปเฮ็ดเวียก
หึ
ตอนเรียนกับตอนเฮ็ดเวียกตอนใดม่วนกัน
ตอนยังน้อยอยากใหญ่
ตอนเรียน ตอนเรียนคักม่วนกว่า
ตอนเรียนม่วน ม่วนกว่าเป็นได
อืม
เอาม่วน
มันแตกต่างกันได้ฮะ
ม่วน
ไปขายเครื่องไปหลิ้นก็บ่ได้ม่วนปานใดเนาะเฮ็ดเวียก
บ่
ไปเรียน
คือตอนเรียนนี่จริงจังขนาดนั้นบ่
แม่น
อ่าจะกลับคืนเป็นเด็กน้อยอีกก็สิว่าอีก
อืม
ตอนเป็นเด็กน้อยเขาอยากเป็นผู้ใหญ่
อื
บ่
นะ
ม
เป็นใหญ่
บ่ทัน
พอเป็นผู้ใหญ่แล้วโอ้ว้าวุ่น
ได้กลับเป็นเด็กน้อยอีก
เอ
ใหญ่แล้ว
<laughs> อยาก
อ
เพิ่นจะเป็นเด็กน้อยบ่
เป็นเด็กน้อยมา
ฟ้าวุ่นเลยทีนี้พอดี
เออ
หน้าที่รับผิดชอบหลาย
แม่น
อันนี้แม่นเมื่อกี้แม่นสำหรับเมื่อกี้นี่เป็นหลัก
โดย
บัดนี้ครอบครัวของน้องสำพลเด้
สาวน้ำฝน
ฮะ
ผู้ใดเป็นหลักในเสาหลักครอบครัว
น้ำพล พ่อแม่เอื้อยแม่
นำกันเบิด
นำกันหมด
อืม
พร้อม
ช่วยๆกัน
แม่นช่วยกันแม่น
พร้อมเพรียงกันเลยเนาะ
ช่วยๆกันเฮ็ดช่วยกันหา
เอิ้นว่ายังสามัคคี
มื้อนี้หันมาเนาะเฮือนน้องเมื่อกี้มื้อนั้นไปหาอยู่เฮือนไผเกาะสัมภาษณ์มื้อตวิด
เพื่อนข้อยแล้วก็อยู่พุ่น
บ่เอออันนี้มาลิ้นเนาะ
อืม แม่น
นี่นำหลานสาวหลานสาวกลับมามื้อเดียวมื้อนี้มาส่งอีกแล้วสารพลบ่ไปหับไปส่งเรา
บ่บ่ได้ไปหา
บ่ได้ไปหับสามาเอง
อยากไปหับบ่
แม่น
มีมีมีหยังมาฝากเอื้อยอยู่บ่
ใครอยากไปหับบ่ โอ้
ขนมป่าน
ขนมป่านขายขนมป่านนำบ่
อืม
บ่ได้ขายซื้อมา
เอ
เป็นของฝากของต้อนเนาะ
อ
โดย
อืม
ป้าโธ่ปีหนึ่งปีหนึ่งได้กลับจักเทื่อสรุปแล้วน้องเมื่อกี้
โอ้ก็นับบ่ถูกอยู่เด้อ
นับบ่ถูกคือเดือนหนึ่งได้สองเทื่อสามเทื่อ
อืม เดือนหนึ่งบางเดือนก็บ่ได้มาเลยซี้นะเดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งหรือว่าสองเทื่อซี้นะ
สารพลเคยไปหลินบ่อยู่บ่อนเพิ่นเฮ็ดเวียก
แล้ว บ่เคย
น้ำพลบ่เคยไปบ่
บ่
อยู่คนละที่
อยู่คนละที่กัน
โดย
คิดอยากไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานนำกันอยู่บ่
อืม
บ่
บ่เป็นหยังบ่มักบ่มักขายหน้าร้านบ่นี่คือมักขายออนไลน์มื้อน่ะ
อืมเขามักขายออนไลน์เขาบ่มักขายหน้าร้าน
มื้อนี้เพิ่นจัดทางออนไลน์จัดทางหน้าร้านบ่สองระบบเลยทางนี้
อืม
เจ้าน้ำฝนขายออนไลน์นี่ขายเกี่ยวหยังแหน่
ขายเบิดทุกอย่าง
ขายหมดทุกอย่างเสื้อผ้าเกิบเครื่องสำอางโฟสมีหยังโฟสนี่บ่ได้สต็อกสินค้าบ่ของเจ้าบ่ได้สต็อก
ทุกอย่าง
บ่บ่ได้สต็อก
เอารูปมาโพสถ้ามีก็แพ็คส่งร้านแพ็คให้
แม่น
กินกำไรไปสบายๆเนาะ
อืม
ว้าสาวโสดก็ตอบแชทหนุ่มๆอยู่เลยตอนนี้แม่นบ่เฮ็ดหยังฮะ
อืม
บ่บ่ได้ตอบ
แม่นบ่
บ่ได้มีเมสเซจมา
อ๋อโดยดีแล้ว
เอ้อมีไปแชทมา
เงียบเลย
อืม
เงียบยังเงียบอยู่
เงียบ
แม่นไปไปบอกเขาเจ้าว่า
อืม
YouTube สิมาหลินนำแล้วมันจะมาถ่ายคลิปหลินนำ
อืมอืม
ก็บ่กล้าแชทมา
โดย
อย่าได้ออกรายการ เออว่ามื้อนี้มันหลินนำก็บ่มีหยังดอกมื้อนี้ก็มาทักทายก็เทินได้แวะมาบ่จักทางสิไป
อืม
เฮาก็ได้
มากับมื้อแรกเลย
มื้อแรกเลยเห็นบ่
เลย
เออมาทักทายแล้วก่อนสิกลับจอนพ้นก็สิกลับแหละมามื้อเดียวซื่อ
บ่
สามัคคี
อ่ะเออจำเมื่อกี้นะโอ้ย
ลงแล้ว
ลงกันแล้วบ่นี่
ลงแล
ลง้แล้ว
ว
งามคือกันเนาะก็เลยเอิ้นชื่อบ่ถูก
งามคือกัน ใส่เสื้อสีคล้ายกันอีก
แม่นแหละ
ว้า คันมาหลายมื้อสิพาไปกินต้มเป็ดเดี๋ยวนี่
พาไปกินมื้อแลงก็ได้นะ
ฮะ ผู้ใดอยู่ทุ่งนาผู้ใด
เล่นตรงหน้าก็ไป
นาก็ไปบ่
บ่เพียงแต่พาไปเนาะ
อ๋อ
แค่นั้นว่ามีเป็ดมีไก่กิน
อ๋อย
มีหั้นแหละเนาะอยู่ทุ่งนาน้องหลาหลายๆว่าซั่น
หน้าหน้าสาวเมื่อกี้บ่บ่เป็ดไก่ลาย
หน้าผู้สาว
หรือว่าไปนาทิดอองบ่
เออหน้าไกลได้ไปบ่
นาทิดออง
อยู่ไสน่ะเจ้าอยู่ไส
โอ้ยปุ่นเนาะ
อยู่พุ่นก็ไปคะแนน
น้องแคนผู้ใด
ไป
ไปบ่
ไป
ไปเอ็ดเจียเด
ไอ้อองใจบ่หวานเลย
นาทิดอองเทิงปลาเทิงเป็ดเทิงไก่เต็มแบะก็มีอีก
เอ้า ห่านมีบ่ ห่านมันมีบ่
ห่านแห่งตัวใหญ่ห่าน
ห่านตัวใหญ่บ่
มีฮอดไก่งวงเออ
อ๋อ
ไปได้สิลงปลา
ครบชุด
ไปจวด
หืมไปบ่จวด
อืม
ไปสิโดดน้ำฮะ
บ่าวทิดอองได้ลง บ่าวทิดอองบ่าวทิดลัดบ่าวแร่
โอ้ยันบ่พูยันบ่พู
จมเลย
โดดลงน้ำยันบ่พูจมลง
ได้งมเอา
เดี๋ยวให้สาวๆได้ไปงมหา
จมลงน้ำแห
อุ๊ยตรงนี้ก็ไม่เจอตรงนี้
อยากกิน
ยัน
ก็ไม่เจอ
ยันยังจะยันปิง
ย้านปิงแล้ว
ปี
อืมบ่มีปิงนะ
เมื่อกี้เด้
อุ้ยย้านคือกันได้ปิงเลย
ยันปิง
โดย
คือย่านมันคือว่ามัน
หอยได้บ่ยันบ่
ลิงคือว่าบ่มีกระดูกกระเดี่ยวคือย่านเนาะ
โอ้ยันมันหนีบคอยว่ายันหอยยันมันหนีบ
อืม
โอ้ยันปิง
ปิงเหรอบ่มีปิงน้อยมีแต่ปิงตัวใหญ่
โอ้
อืมปิงน้อยชวนปิงเสียดปิงใหญ่คะนะ
ๆเออแม่นแหละ
ปิ
แนว
ข่าวเนาะตัว
งข้าวเลย
ย้านอยู่บ่
ใหญ่
ยาก
คือสิบ่ย้านเพราะคันมันครบข้อยก็เอาออกให้บ่ยากดอกอื
บ่
ย่านบ่บง
ม
บ่บ่ย้าน
เอ้า
บ่ย่านบ่
คือกันเลย
สัตว์สิ่งที่ย้านนี่มีหยังแหน่
บ่ย้านย้านแต่ปิง
ย้านแต่ปิงตัวเดียวหั่น
อ๋อ
งูก็บ่ย้านบ่
งูสิงด้วยจ้ะ
บ่
จับต้มเลยแม่นบ่งูสิง
บ่ได้ย้าน
อืม
กระป้อมเปลี่ยนสี บ่ย่านเฉยเนาะกระป้อมเปลี่ยนสี
ย้านอิหยัง
ย้านแต่คนนั้นเปลี่ยนสี
โอ้ยอย่าแต่คนได้เปลี่ยนสีอ่ะ
<laughs> ย่านแต่คนเปลี่ยนใจบ่จักว่าไปนั่นนะเมื่อกี้นี่แหละเออ
อืม อื ม
หยอดใส่ตลอดเนาะ
เป็นคนเปลี่ยนสีเหรอ
อืม
เออเออเออน้องแม็กกี้บ่เปลี่ยนดอกพี่น้องเปลี่ยนแต่เสื้อเฉย
อืม
อืม
เปลี่ยนแต่เสื้อ
แม่น
คันบ่เปลี่ยนได้สิหาบ่อาบน้ำนะจังนั้น
เออ ยังใส่ตัวเก่าตัวเดิมว่ะ
เออ
โดย
อืม
น้องน้ำพ้นคิดยังบ่ให้บอกแวกๆ
เนาะ
บ่ได้คิดหยังนะ
ฮะ
บ่ได้คิดหยัง
เดี๋ยวคิดมาทางหลังกล้องก็แน่บ่คิดก็ดิ
เรือ
เออ
คิดในใจว่าเออบ่ได้เด้สิหยุดถ่ายคลิปเนาะ
เออดนแล้วเดี๋ยวบ่
ดนเลยได้อะ
หรือว่าคิดอยากไปกินอะนะต้มไก่หน้าที่น้องบ่เออ
บ่ อยากไปบ่
อยากไปอยู่
เออ
ไปไปไปสะไปก็ไปแล้วเนาะเดี๋ยวไปแล้วโอกาสดีๆไป
แม่น
เปล่าได้มีโอกาสมื้อเดียวได้
เพิ่นเพิ่นเอาไปสิกลับแล้ว โอกาสมื้อเดียวอีกแล้ว
มื้ออื่นก็เมือปะแล้วได้
ว้า
สำหรับสาวมิกกี้ก็สิเมื่อปลาแล้วเนาะ
อืม
แล้วเมื่อกี้ก็สิเมื่อยอีกแล้ว
ไปตะแลงนี่เป็นหยังซะเนาะเออ
อ่ะปะเลย
มื้อมื้อหน้าได้มื้อใดสิมาอีกเอ้า
มื้อหน้าก็คือ
ต้องเบิ่งลงหน้า
ต้องเบิ่งก่อนแหละ
เราต้องได้เตรียมกันไว้
โดย
เดี๋ยวไปบ่ชัวไก่ออกป่าออกดงมาแล้วก็จับบ่ได้
ไปห้องหาผู้สิมาอีกบ่
เออเราต้องจับไว้ตอนค่ำๆแลงๆจังซี้นะ
โดย
อืม
มื้อใดสิมาอีกก็นัดเด้อ
โดย
ตัวนี้นี่ต้องวางพุ่นว่างบ่ผู้นี้ใครอยู่เพิ่นอยู่บ้าน
อืม
น้องน้ำฝนนี่นะ
มื้อว่างมื้อบ่ว่างหั้นแหละ
โอ
ฮะ
้
มื้อว่างมื้อบ่ว่าง
เออต่อเครื่องหลายเลยเนาะคิวมาพึบๆแล้วจ้ะ
อ๋อ
ส่งของ เอามามื้อนี้ถ่ายคลิปมาลินำทางน้องๆ
โดย
ทีมงานเฮาพอบ่ทำนี่
โดย
อืม
พอสมควร
<laughs> เออ
ไปเที่ยวสังสรรค์ของใจ
พักผ่อนนะเว้ย
สิให้นี่แหละ
พักผ่อนเนาะ
อยากอยากอยู่กิน
เช้า
โดย
มะม่วงก็มะม่วงว่ามันเป็น
เช้าเมื่อกี้เช้าน้ำฝนพักผ่อนแล้วก็ใช้เวลาอยู่นำกันเนาะเดี๋ยวดนสิมาพ้อกันเทื่อหนึ่งก็ไว้น้องหั้นนะ
แม่นแหละ
โดย
อืม
เฮาก็รบกวนเวลาเพิ่นก็หลายแล้ว
โดย
โดยโดย
อ่า ก็มีแต่ว่าทางทีมงานเฮาก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะก็ขอบมกขอบใจ
โดย
โดย
เนาะที่เสียสละเวลามาอบรมกับเฮา
โดย
แม่น
อ่า
พอได้อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้เห็น
สาวงาม
ห่างหายไปตั้งดน
แม่น
โดย
ก็ให้เพิ่นผสมเนาะสาวลาวสาวงามเฮา
อืม
มามื้อนี้แพ็คคู่
อืม
โดย
สองไอ้น้อง
โด
<laughs>
ย โดย
เอาลาวเด้อมื้อนี้เด้อ
โดยสบายด
น้องน้ำฝนกับน้องเมกกี้ สบายด
สบายด
สีบายดี
ี
ี